การปลุกเสกลูกกรอกอิทธิฤทธิ์รุ่นรวยอย่างแรง หลวงพ่อกอยท่านได้ทำปลุกเสกหนุนธาตุจุติ 32 อักขระ 16 หัวใจเทพ 108 ปลุกเสกตามตำรับลูกกรอก เริ่มต้นจากชั้นปฐมญาณจนถึงจตุธรรมญาณตามกำลังจนเกิดเป็นลูกกรอกทำการตรึงจิตตรึงธาตุมัดใจเอาลูกกรอกเพื่อมาสร้างบารมีช่วยเหลือผู้ที่นำไปเลี้ยง หลวงพ่อท่านทำการปลุกเสกทีละตน เดินมหามนต์กำเนิดลูกกรอกผูกจิตตรึงธาตุให้มีอิทธิฤทธิ์ประจำที่องค์ลูกกรอกทุกตน พร้อมที่จะเก่งกล้าช่วยเหลือมนุษย์ ปลุกเสกจนเคลื่อนไหวได้ มีพลังมากอธิษฐานใช้ได้สำเร็จทุกประการ อีกทั้งเกิดความเร็วในเรื่องโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง ขออะไรได้สารพัดแล้วนำมาพกติดตัวได้สะดวก แล้วนำมาชุบน้ำมันพรายลูกกรอก เพื่อเพิ่มความขลังให้สูงสุดทำให้ผู้ที่นำไปเลี้ยงได้ผลเร็ว และแรงอย่างคาดไม่ถึง พิเศษสุดหลวงพ่อกอยท่านได้ใช้แป้งเสกจินดามณีเจิมที่ลูกกรอกเป็นการเปิดเนตรให้กับลูกกรอกทุกตน